เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่าง เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ได้จัดพิธีทอดผ้าป่า โดยคณะเจ้าภาพได้ร่วมสนับสนุนการติดตั้งระบบเครื่องเสียง และลิฟต์ภายในอาคารศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่าง เพื่ออำนวยความสะดวกแก่พระภิกษุ สามเณร รวมถึงสาธุชนที่มาร่วมปฏิบัติธรรม โดยเฉพาะผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีข้อจำกัดทางกายภาพ ให้สามารถเข้าร่วมกิจกรรมงานบุญได้อย่างสะดวก อีกทั้งยังเติมเต็มโครงสร้างพื้นฐานระบบเครื่องเสียง ที่เอื้อต่อการประกอบพิธีกรรม และกระจายเสียงได้อย่างทั่วถึง สำหรับประธานเอกพิธีทอดผ้าป่าในเดือนนี้มี 3 คณะ โดยคณะที่ 1 ได้แก่ กัลยาณมิตรพิพัฒน์ กัลยาณมิตรเรณูปลื้มเจริญและครอบครัว ส่วนคณะที่ 2 ได้แก่กัลยาณมิตรเกรียงไกร กัลยาณมิตรฐิตา เจียนไพโรจน์และครอบครัว สำหรับประธานเอกพิธีทอดผ้าป่าคณะที่ 3 ได้แก่กัลยาณมิตรกิจนี ตั้งสัจจานุรักษ์ โดยมีบุตรธิดาเป็นผู้แทน งานบุญในครั้งนี้ได้กราบอาราธนาพระอาจารย์เกรียงฤทธิ์ สิริธโนเป็นประธานสงฆ์นำทุกท่านประกอบพิธีกรรม เมื่อเริ่มพิธีทอดผ้าป่าทุกท่านได้นั่งสมาธิกลั่นใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ช่วงเวลาแห่งความเงียบสงบนี้ เปรียบเสมือนการเตรียมใจให้พร้อมรองรับบุญใหญ่ ด้วยจิตที่ตั้งมั่นและศรัทธาแน่วแน่ในพระรัตนตรัย และมีความปลื้มปิติใจที่ได้สร้างมหาทานบารมี เมื่อถึงช่วงเวลาสว่างของการประกอบพิธีกรรมนะครับ กัลยาณมิตรสุเมธตั้งสัจจานุรักษ์เป็นผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวายผ้าป่า จากนั้นนะครับผู้แทนคณะสงฆ์ได้กล่าวพิจารณาผ้าป่า ก่อนที่คณะท่านเจ้าภาพจะได้นำกล่าวคำถวายต่างๆครับกัลยาณมิตรเกรียงไกรเจียนไพโรจน์นำกล่าวคำถวายหลอดไฟแสงสว่าง ทางด้านกัลยาณมิตรฐิตาเจียนไพโรจน์นำกล่าวคำถวายผ้าอาบน้ำฝนผ้าเช็ดตัว จากนั้นนะครับกัลยาณมิตรผู้ช่วยศาสตราจารย์สุทธินีตั้งสัจจานุรักษ์นำกล่าวคำถวายเครื่องเสียง จากนั้นกัลยาณมิตรพิสิทธิ์ปลื้มเจริญนำกล่าวคำถวายพระไตรจีวร ทางด้านกัลยาณมิตรสมเด็จสุประดิษฐ์อาภรณ์นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมเป็นภาษาบาลี กัลยาณมิตรปิยรัตน์รีกิติวงศ์นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมเป็นภาษาไทย จากนั้นกัลยาณมิตรวัฒนาอุดมภักดีพงศ์นำกล่าวคำถวายลิฟต์เป็นภาษาบาลี กัลยาณมิตรปทุมวันอุดมภักดีพงศ์นำกล่าวคำถวายลิฟต์เป็นภาษาไทย จากนั้นกัลยาณมิตรอัญชนาวงศ์สุรไกรนำกล่าวคำถวายเครื่องปรับอากาศเป็นภาษาบาลี กัลยาณมิตรทรงศรีทรงมณีครับนำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำถวายเครื่องปรับอากาศเป็นภาษาไทย จากนั้นกัลยาณมิตรดร.อำนวยศักดิ์เจนไพโรจน์นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหารเป็นสังฆทานเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้ว ตามด้วยกัลยาณมิตรอนงงามปูนสุขนำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำอธิษฐานจิตครับ เมื่อเสร็จสิ้นพิธีกรรมนะครับคณะท่านเจ้าภาพผู้เปี่ยมไปด้วยจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาได้ร่วมกันประกอบกุศลอันวิจิตรครับในการถวายจตุปัจจัยเทยธรรมถวายผ้าอาบน้ำฝนถวายเทียนพรรษาหลอดไฟแสงสว่างแด่พระภิกษุสงฆ์ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา ถือเป็นการสืบสานอริยประเพณีนะครับที่ผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมของชาวไทยชาวพุทธในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา ตราบใดก็ตามนะครับที่ศรัทธายังอยู่ในดวงใจของผู้มีบุญนะครับพระพุทธศาสนาย่อมไม่มีวันเลือนหายไปจากโลกใบนี้ และตราบใดก็ตามที่พุทธบริษัทยังคงยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อนั้นพระพุทธศาสนาก็ดำรงตราบนานเท่านานครับ และเชื่อมั่นว่าบุญกุศลที่ทุกท่านได้สั่งสมบุญในครั้งนี้นะครับย่อมส่งผลให้ประสบแต่ความสำเร็จในชีวิตทั้งทางโลกและทางธรรมแม้เจอภาวะอุปสรรคใดก็ตามก็ยังมีสติและปัญญาในการก้าวข้ามนั่นเอง และในวันเดียวกันนั้นนั่นเองนะครับที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่างได้ประกอบพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาด้วย ถือเป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทิตาครับระลึกถึงผู้มีพระคุณด้วยการสร้างกุศล และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เพื่อให้ท่านเหล่านั้นครับมีความสุขในสัมปรายภพ ในวันนี้ครับทางทีมข่าวบุญ News ได้มีบทสัมภาษณ์ของผู้มีบุญที่ได้ร่วมกันประกอบบุญญกริยาทั้งการทำทานรักษาศีลและเจริญสมาธิภาวนาความปลื้มปีติใจจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมรับฟังกันครับ
ก็มีความตั้งใจว่าสักวันหนึ่งผมอยากจะทำบุญสักครั้งหนึ่ง เราคิดว่า อนาคตเราไม่แน่นอนว่า เราสามารถที่จะทำบุญ จากนี้ได้หรือเปล่า ถ้าเรามีเวลาที่คิดว่าเหมาะสมควรที่จะทำเราก็ควรที่จะทำบุญอันนี้คือความตั้งใจของผมเราเองก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง แล้วก็คิดว่าในการทำบุญครั้งนี้ทำให้เรารู้สึกว่าอิ่มบุญมีความสุข เราก็รู้สึกว่าอบอุ่นและมีความคุ้นเคยกับที่นี่มาอยู่แล้ว เราก็รู้สึกว่านี่แหละคือที่ที่เหมาะสมที่จะมาทำบุญที่นี่ ส่วนหนึ่งที่ผม ทำในครั้งนี้หนึ่งเจตนารมณ์ผมแท้จริงก็คือว่า อยากจะให้คุณแม่ได้ทำบุญสักครั้งงานใหญ่ๆท่านอายุ90ก็ เราก็ไม่รู้ว่าท่านจะมีอายุยืดยาวขนาดไหน ในขณะที่เรายังมีเรี่ยวมีแรงหรือคุณแม่ยังมีเรี่ยวมีแรงอยู่ เราก็คิดว่าโอกาสเนี้ยเป็นโอกาสที่เหมาะสมที่จะพาคุณแม่มาร่วมทำบุญใหญ่ ในครั้งนี้
ที่บ้านเราเนี่ยดำเนินชีวิตตามที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านให้คำแนะนำก็คือพวกเราเกิดมาเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมีนะครับ คือถ้าวันนี้เราไม่มาวัดเวลามันก็ผ่านไปเนาะทุกวันวินาทีเราก็แก่ลงไปเรื่อยๆ เวลามันก็ผ่านไปหมดไปเหมือนกันแต่ถ้าเรามาวัดมาทำบุญเราก็ได้บุญนะครับ แล้ววันนี้ที่เรามาทำบุญ ศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่าง เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมสำหรับทั้ง พระเณรแล้วก็ สาธุชนทั่วไปนะครับ ทุกครั้งที่มีคนมาปฏิบัติธรรม แล้วถ้าเกิดเขาเห็น แสงสว่างแค่แวบเดียวเนี่ยเราก็มีส่วนในบุญของเขาซึ่งหลวงปู่ก็ได้บอกว่า เห็นแสงสว่างแค่แวบเดียว แม้แต่ชั่วช้างกระดิกหูงูแลบลิ้น ได้บุญมากกว่าสร้างวิหารการเปรียญ และเรามีส่วนในบุญเหล่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จึงเป็นโอกาสบุญที่ดีสำหรับทุกๆคนนะครับที่จะมาร่วมสนับสนุนสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมนี้ให้สำเร็จเรียบร้อยนะครับและผมก็มีความปลื้มใจมาก ที่ตัวผมเองและครอบครัว ได้มีส่วนในบุญในการร่วมสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมครั้งนี้ครับ ก็ยิ่งมีความปลื้มใจมากนะครับเพราะว่า โครงการธรรมยาตราเนี่ยเป็นโครงการที่ดีมากนะครับ เป็นการสถาปนาเส้นทางพระผู้ปราบมารนะครับก็คือ วิชาธรรมกายก็จะได้อยู่ยั้งยืนยงต่อไปชั่วลูกชั่วหลานนะครับเส้นทางพระผู้ปราบมารเนี่ยจะเป็นตัวแทน ที่เป็นประจักษ์พยานของการบรรลุธรรม ของพระเดชพระคุณหลวงปู่นะครับเพราะฉะนั้นวิชาธรรมกายเนี่ยก็จะสืบต่อไปชั่วนานแสนนานการที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่างแห่งนี้เป็นที่พักของพระธรรมยาตราก็เท่ากับว่าเรามีส่วน ในการที่จะทำให้วิชาธรรมกายสืบต่อไปนะครับเราก็จะได้บุญส่วนนี้แล้วก็มีสายบุญเชื่อมต่อกับพระเดชพระคุณหลวงปู่แล้วก็หมู่คณะสร้างบารมีไปจนถึงที่สุดแห่งธรรมครับ